ก็ขอฝากนักเรียนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่โรงเรียนไหนได้ใช้หนังสือ Access สาม คือหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ที่โรงเรียนไหนใช้อยู่ ถ้านักเรียนเปิดมาเจอนะครับ เป็นคลิปของคุณครูอภินันท์นักเรียนสามารถกดติดตามนะครับ subscribe ได้สองสองช่องทางนะครับ คือช่องทางแรกทางเพจใน Facebook นะครับ ชื่อเพจว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ แล้วก็ช่องทางที่ สอง คือช่องทางของ YouTube นะครับ ชื่อช่องว่า krunan Channel
หน้าที่ สามสิบสาม นะครับ หนังสือ Smile สาม follow นะครับ จง follow the line นะครับ line นะครับ แปลว่าเส้น follow นะครับ ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าติดตามนะครับ ไม่เหมือนกับในอ่าโซเชียลต่างๆนะครับนะ ที่เขาให้กด follow กดติดตาม แต่ follow ในที่นี้แปลว่าลากเส้นนะครับนะลากเส้นไปตามนะครับ follow the line นะครับ แปลด้วยกันแปลว่าลากเส้นไปตามรอยประที่เขาขีดเอาไว้ให้แล้วนะครับ and answer the question แล้วก็ให้ตอบคำถามด้วย นั่นก็หมายความว่าเขาลากเส้นชายชราคนนี้ไปที่หมายเลข แปดสิบ ก็ให้เราตอบคำถามนะครับ คนคนนี้ชื่อว่าแซมนะครับ แซมอายุ แปดสิบ เขาก็เลยถามว่า how old is Sam นะครับ how old is Sam ข้อที่ ห้า นะครับนะแซมอายุเท่าไหร่ ก็ตอบว่า he is eighty นะครับ เขาอายุอ่าแปดสิบนะครับแหมไม่ใช่สิบแปดครูนั้นก็นะครับหันไปเห็นพอดี eighty แปลว่า แปดสิบ นะครับ แล้ว eighteen นะครับ แปลว่า สิบแปด ถ้าเกิดคำแปลนะครับ ผิดพลาดคุณครูก็ขออภัยนะครับนะถ้าหันไปไม่เห็นนะครับ นี่หันไปเห็นพอดีนะครับ ดังนั้นนะครับคุณครูไม่เลื่อนขึ้นไปตามภาพด้านบนแล้วนะครับ มาดูคำตอบตรงนี้กันเลยนะครับ How old is Anna นะครับ แอนนาอายุเท่าไหร่นะครับ ตามที่ลากเส้นไปก็ เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบหก How old is Jane นะครับ เจนอายุเท่าไหร่นะครับ She is six หล่อนอายุแค่หกขวบนะครับนะ หล่อนอายุหกในที่นี้ก็คือหกขวบหกปีนะครับนะคุณครูไม่ได้ใส่คำว่าปีก็หมายถึงว่าหกปีนะครับ How old is Ben นะครับเบนอายุเท่าไหร่ He is nine นะครับเขาอายุเก้าขวบนะครับ หรือเก้าปี How old is Ken Ken อายุเท่าไหร่ He is sixteen นะครับเขาอายุสิบหก How old is Sam นะครับแซมอายุเท่าไหร่ He is eighteen นะครับเขาอายุแปดสิบหรือท่านอายุแปดสิบ How old is Tim นะครับทิมอายุเท่าไหร่ He is eleven นะครับเขาอายุสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปให้ draw the picture of yourself นะครับ draw แปลว่าวาด a picture แปลว่ารูปภาพ of แปลว่าของ yourself แปลว่าตัวของคุณเอง หรือตัวของนักเรียนเองนั่นเองนะครับ โดยให้ complete นะครับ the sentence แล้วก็ทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับนะไม่ใช่เปรียบเทียบตัวทีครับ ไม่ใช่ compare เห็นไหมครับ คุณครูเขียนผิดอีกแล้ว compare แปลว่าเปรียบเทียบอันนี้คือ complete นะครับ แล้วทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ แล้วทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับนะครับ จงวาดภาพตัวคุณเองแล้วทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ แปลว่าอย่างนั้น นั่นก็คือนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพนักเรียนขึ้นมานะครับนะแล้วก็เขียนว่า my name is นักเรียนชื่อโจก็ใส่ว่าโจนะครับ แต่ถ้านักเรียนชื่ออย่างอื่นก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับนะอย่าใส่ชื่อโจอันนี้เป็นการเขียนสมมุติขึ้นมานะครับ I am nine นะครับฉันอายุเก้าขวบ ถ้านักเรียนแปดขวบก็ I am eight years old นะครับก็เขียนมาให้แล้ว หรือ I am ten years old นะครับ ซึ่งแปลว่าฉันชื่อโจอายุเก้าขวบ หรือถ้าเราชื่อสมบัติก็ my name สมบัตินะครับ I am nine years old ฉันอายุเก้าขวบ หรือ my name อภินันท์นะครับ ฉันชื่ออภินันท์ I am nine years old นะครับ ฉันอายุเก้าขวบ อืม เป็นไปได้นะครับนะครูนันอายุเก้าขวบ แล้วก็ใส่ภาพตัวเองลงไปตรงนี้นะครับนะ จะตัดมาแปะหรือวาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งนั้น จบหน้าที่ สามสิบสาม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ